ก็ยิ่งใหญ่ค่ะกับเป็นงานแบรนด์ที่แข็งแรงมากแล้วก็ดีใจกับคุณหน่อยปณชิตาที่มาถึงวันนี้ค่ะประสบความสำเร็จแล้วก็มีพรีเซนเตอร์โหยเยอะมากเลยอ่ะ
พี่ย่าเองก็เริ่มมาจากตัวแบบแรกๆเลยเนาะ
เป็นจุดเริ่มต้นด้วย
จริงๆน่าจะประมาณ 2-3 ปีอะค่ะก็ประมาณครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ของปณชิตาที่เราได้ก้าวเข้ามาค่ะ
ดีใจไหมที่แบบว่าอุ้ยเรามีวันนี้แล้วตัวแทนเองก็
ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าเราก็เห็นคือตอนที่เราเข้ามาเนี่ย
เยอะ
แบรนด์ปณชิตาก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้วแต่ว่าพอมาวันนี้มันยิ่งใหญ่ขึ้นอลังการขึ้นแล้วก็ตัวแทนเยอะขึ้นด้วยค่ะ
พี่ย่าฝาก
ฝากแบรนด์ของเรา
แบรนด์
ค่ะก็ฝากแบรนด์ปณชิตาด้วยนะคะซึ่งวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่ร่วมกันด้วยแล้วก็มีคุณอ้นศรีพันธ์ด้วยนะคะก็เป็นเอชโอโคโค่ช่วยในเรื่องของการคุมหิวอิ่มนานแล้วก็ลดหน้าท้องไขมันหน้าท้องค่ะก็ฝากด้วยนะแล้วมีอีกหลายๆตัวเลยอะค่ะ
พี่ย่าครับเรื่องศัลยกรรม
ค่ะเรื่องความสวยใช่ไหม
เขาบอกว่าหน้าเด็กลงแม่
แม่เรา
ไปทำอะไรมา
ลดวัยไปมา
มันมีตรงไหนบ้างแม่
ก นึกว่า38แม่
ค่ะก็ ล่าสุดก็ไปเที่ยวเกาหลีแล้วก็เราอะ คุยกับแหม่มนานแล้วค่ะแหม่มวิชุดาว่าแบบเฮ้ยแหม่มไปทำหน้าสวยจังเลยอ่ะเรารู้สึกแบบ เดี๋ยวไว้ไปบ้างนะอะไรเงี้ยคือคุยกันตั้งแต่ก่อนโควิดอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ล่วงเลยมาเรื่อยๆจนล่าสุดช่วงเมษาเราก็ได้ไปแล้วก็ได้ไปเพิ่มความสวย
เออ
ไปเพิ่มอะไรมาบ้างแม่เพิ่มอะไรมา
เพิ่มตรงไหนแม่
ให้ทาย
บ้างตรง
แก้ม
ช่วงนี้หรอหรือว่าแบบ
โอ้
หลายๆคนตอนที่กลับมาหลายๆคนก็ถามว่าไปฉีดฟิลเลอร์หรออะไรเงี้ยไปทำจมูกหรออะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่ได้ฉีดอะไรเพิ่มเลยค่ะแล้วก็จมูกก็ไม่ได้ทำ
อ่า เออ
แต่ว่าคุณหมอเขาจัดเรียงไขมันใต้ตาให้แล้วก็มีดูดเหนียง แล้วก็มี lifting
ค่ะ
ก็คือ หมอแบบ ทำให้น้อยอะค่ะไม่ได้ทำเยอะคือเราก็บอกว่าเราไม่อยากเปลี่ยนแต่แค่แบบให้มันดูสดใสขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
แต่มันดูผิดหูผิดตามากพี่ย่า
ก็จริงๆหมอก็บอกแล้วว่าก็ทำแบบให้ธรรมชาติที่สุดอย่างเงี้ยค่ะคือทางเกาหลีอะเขา เหมือนเขาไม่ทำเยอะอะแล้วซึ่งเราก็ชอบไงเราอยาก
เออ
ทำนิดหน่อยให้มันแค่ดูสดใสพออายุหนึ่งเนาะนี่ปีนี้ก็47แล้วอะค่ะมันก็จะแบบมีความหย่อนคล้อยมีแบบ
เออ
มีบางจุดที่เรารู้สึกว่า มันต้องจัดการ
แต่เรารู้สึกได้เลยใช่ไหมว่าเฮ้ย
เปลี่ยนเยอะ
เรา เด็กลง
ก็รู้สึกค่ะแล้วก็เขาก็ทำเรื่องผิวด้วยเรื่องผิวก็คือจัดเต็ม
ค่ะ
ณตอนนี้พี่ย่ายังมีอะไรที่อยากจะเพิ่มเติม
เติมอีกไหม
จริงๆแล้วว่าเราบอกหมอว่าเราอยากเก็บหนังตานิดนึงแต่ว่าหมอบอกว่ายังไม่ถึงเวลา
อ่า อ่า
เราก็รู้สึกแบบอยากเจ็บทีเดียวอะเนาะ
<laughs> เข้าใจ
แต่หมอยังไม่ได้ทำค่ะเพราะว่าเนาะมันก็จะ50แล้วว่าหนังตามันเริ่มแบบมันเริ่มปิดชั้นตาค่ะ
หมอบอกต้องรอเวลาอีกนิดนึงใช่ไหม
ต้องรอเวลาอีกนิดนึงก็เลยยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่ว่าก็นั่นแหละ
งบเยอะขนาดนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่ย่า
ก็ไม่ได้แพงมากเอาอย่างนี้ละกันว่า
อ๋อเหรอ
ไม่ถึงก็คือถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยไปดูเลยในเพราะว่าที่อาไปทำที่ DA
ค่ะ
ที่โรงพยาบาล DA ของเกาหลีอะค่ะมันก็จะมีราคาเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากไปอะจริงๆอะเราไปคุยธุรกิจด้วย ก็คือไปคุย ก็คุยกับปุ๊กกี้ว่าเนี่ยไปครั้งเนี้ยก็คือไปทำสวยด้วยแล้วเราเหมือนไปเป็นหนูทดลองด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วทาง BB Clinic อะก็คือเหมือนโคกับทางเกาหลีอยู่แล้วอะค่ะอันนี้ก็เหมือนเป็นการไปเปิดเชิงธุรกิจกับ
แบบเชิง
DA ด้วยก็คือเหมือนแบบมันมีลูกค้าของ BB Clinic หลายคนที่อยากที่จะไปเกาหลีแต่ว่าเหมือนแบบไม่กล้าไป
ค่ะ
กลัวเรื่องการสื่อสารการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคุยกันว่าโอเคเดี๋ยวทาง BB อ่ะจะมีลูกค้าที่อยู่ในมือที่อยากไป
แล้วส่ง
เราก็จะส่งไปโดยที่ราคาไม่มีการเบิกไม่มีการบวกเพิ่มก็คือเป็นราคาที่ DA ตั้ง
เออ
แล้วทาง BB ก็จะมีคนจัดการส่ง
โทรกันโทรกัน
ใช่ค่ะ ส่งลูกค้าไปเป็นตัวกลางค่ะก็คือราคาไม่ได้บวกด้วยก็คือใครอยากรู้ราคาเท่าไหร่สามารถไปดูได้เลยที่โรงพยาบาล DA
หมด
ของแท้ปลอดภัยด้วยเพราะเราลองมาแล้ว
เราลองมาแล้ว
เรามาแล้วค่ะแล้วอยากบอกว่า หมอเกาหลีมือเบามากคือเราตื่นขึ้นมาเรายังรู้สึกแบบ
ทำหรือเปล่า
เฮ้ย
นะครับ
ใช่เพราะมันไม่เขียวเลยอะ
จริงๆหรือเปล่า
มันไม่เขียวเลยจริงๆนะมันมีแค่จัดเรียงไขมันใต้ตาที่มันแบบ ประมาณวันที่3มันจะเหลืองๆนิดนึงแค่นี้เองอะเหลืองๆไปไหมเฮ้ยแล้วอยากจะบอกว่าคนที่ไปทุบหน้า
ไปแล้ว เอาพี่แป๊ะไปทำเนี่ย
คือดูดีมาก
ย่างลง
ค่ะ
มอง
มองกลาง
มองกลาง
กลางนิดนึง
ตอนนี้พี่ย่าเมาแล้วค่ะ
คือเมาไงเมามอย
สัมภาษณ์อยู่ยังเมา
คือจริงมันมีคนที่แบบทุบหน้าแล้วเราเห็นแล้วแบบ
เปลี่ยนไปเลย
ไม่ดูดีจังเลยเปลี่ยนแล้วดูดีมากอะไรอย่างเงี้ย
คนใกล้ตัวว่าไงบ้างคะทั้ง
feedback
พี่เป๊กกันเหรอคะ
พี่เป็กเอง
สามี
พี่เป๊กบอกว่าเป๊กบอกเฮ้ยอยากไปทำบ้างอะ
ลูกเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พี่ติ๊กชมไหมครับว่าเหมือนได้ภรรยาใหม่
มีโครงการพาพี่เป็กไปไหมครับ
ก็ตอนแรกก็คุยว่าอาจจะไปประมาณเนี่ยแหละช่วงนี้แต่ว่างานเขาเยอะไงค่ะ
อ่า คือจองลงคิวไว้แล้ว
แต่เราก็บอกว่าเอ้ยพี่ไม่ไปหรอกแก่ๆเงี้ยดีแล้ว
โอ้
เดี๋ยวมีสาวเพิ่มแล้วปวดหัว
โอ้
แล้วเขาชมพี่ย่าไหมครับเพราะเหมือนแบบเหมือนได้ภรรยาใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก็บอกว่าดีเนาะหน้าไม่เปลี่ยน
อ๋อ
ก็คือดูเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วทางเกาหลีอ่ะ ถ้าเราไม่บอกว่าเราต้องการเปลี่ยนหน้าเขาก็จะไม่เปลี่ยนก็คือให้มันดูอ่อนเยาว์ขึ้นดูสดใสขึ้นแค่นั้นแต่ถ้าคนอยากเปลี่ยนหน้าก็คือก็ไปทุบก็เห็นก็โอ้โหดูดีกันมากเลยอ่ะ
ไปเลย
แต่หมอมือไม่รู้ก็ทำยังไงมันไม่เขียวเลยจริงๆอะค่ะ
แล้วตอนทำนี่รู้สึกเจ็บอะไรอย่างงี้ไหมคะกลัวไหม
ได้
ไม่เจ็บนะก็มีตื่นเต้นบ้างค่ะแต่ว่าพอมันผ่านไปแล้วมันไม่เจ็บอ่ะแปลกมากเลยค่ะ
นะ ถามถึงเรื่อง พี่หนิงบ้าง
เพื่อนคุณเพื่อน
ค่ะ คุณหนิงเหรอคะ
พี่หนิงค่ะ
ค่ะ
ได้ถามพี่ย่าเองได้ถามไถ่ถึงพี่หนิงค่ะว่าหลังจากที่ไปขึ้นศาลมารอบ
จากวันนั้นเป็นไงบ้าง
มัน
ก็คุยกับหนิงเรื่อยๆนะคะแต่ว่าเราก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศมีช่วงนั้นแหละที่เราอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วก็ได้คุยเมื่อวานนิดหนึ่งค่ะ ก็จริงๆยังไม่ได้ถามเรื่องส่วนตัว แต่ว่าตอนเขาขึ้นศาลขึ้นอะไรเราก็ได้คุย
ค่ะ
เหมือนกันนะคะ
กำลังใจเราให้เขาไปก่อนนะคะตอนก่อนที่เขาจะ
เราให้เขาตั้งแต่ต้นแล้วอะค่ะตั้งแต่ที่มันเกิดเรื่องที่แบบเราได้คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เชื่อว่าตอนนี้หนิงก็เข้มแข็งขึ้นเยอะ
ค่ะ
เหมือนอีกฝ่ายเองก็ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนจะ พยายามออกมา
พยายาม
ไก่เกลี่ย
ที่จะไกล่
ไกล
ติดต่อ
เกลี่ย
เกลี่ย
ไกล่เกลี่ยอะไรอย่างเงี้ยพี่ตรงนี้มันยังไงครับแบบอธิบายนิดนึงว่าคนจะเข้าใจผิด็
ใช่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 ค่ะ ก คือเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ ของเขา มันจบไปหรือยังอะนะคะเราไม่รู้แต่ว่าเหมือนแบบ เหมือนจริงๆก็อย่างที่บอกก็คือเขาอยากมาขอโทษหนิงอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็แค่เป็นสื่อกลางส่งสารให้
อืม
แสดงว่าเขาติดต่อผ่านพี่ย่า
ใช่ใช่ค่ะเพราะรู้จักกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ย่าส่วนตัวพี่ย่าเองมองเห็นถึงความจริงใจของเขาไหมคะที่เขาอยากจะขอโทษพี่หนิงอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่รู้เลยอะค่ะเราไม่รู้แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าโอเคในเมื่อเขาอยากขอโทษมันก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าเกิดว่า คนที่อยากขอโทษแล้วรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอะ เราก็แค่โอเคเดี๋ยวบอกให้นะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะยังไง
เราลำบากใจไหมว่าเราอยู่ตรงกลาง
เป็นคนกลางอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ลำบากใจนะคะเพราะว่าเราไม่ได้บอกหนิงหนิงเจอเขาเถอะหนิงให้อภัยเขาเถอะอะไรเงี้ยไม่เราแค่ เอาสารเนี้ยมาส่ง
ค่ะ
แล้วหนิงจะตัดสินใจไงก็เป็นเรื่องของหนิงแล้วอะค่ะ
ก็คือ
แต่หลัง
รอเพื่อนตัดสินใจเป็นหลักเลย
ทำไมนะคะ
รอเพื่อนตัดสินใจเป็นหลัก
ใช่ใช่ใช่เราสงสารเฉยๆไม่ค่ะ
เขาก็ไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันใช่ไหมคะ
อย่างตอนที่พี่ย่าบอกกับพี่หนิงไปเขามีท่าทีเป็นไงบ้างครับพี่หนิง
ไม่เจอ ได้คุยโทรศัพท์อะนะคะหนิงหนิงก็ยังไม่พร้อมหรอกเราเข้าใจนะเราเข้าใจเพราะว่าถ้าเป็นตัวเรามันจะใช้เวลาค่ะเรื่องแบบนี้มันใช้เวลา
ค่ะ
เพราะว่ามันแบบมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะเป็นครอบครัวใช่
มันยากเนาะ อืม
ก็ให้กำลังใจพี่หนิง
นั่นแหละ ให้กำลังใจใช่ค่ะแต่นางก็เก่งเป็นผู้หญิงเก่งค่ะก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปได้
โอเคเนาะโอเคค่
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ะพี่ อ่ะพี่ย่าอินเสิร์ต
จ้ะ
จ้า